สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกุมลัคนากุมนะครับดวงในวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับออกพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสี่มีนาคมนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ จะถ่ายทอดพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้ได้พอรู้แนวทางให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ในลักษณะใดบ้าง ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของผู้ที่เป็นชาว ราศีกุม ลัคนากุมที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน ด้วยเถิดขอไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ The Hermit นะครับ ท่านจะเดินทางสู่ความสำเร็จอย่างสดใสด้วยภูมิความรู้ด้วยความสามารถด้วยศักยภาพของท่านนะครับด้วยความฉลาดปราดเปรื่องด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้ เป็นแนวทางที่ดีที่จะให้ท่านไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตที่สดใสในช่วงนี้นะครับกับความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ The Magician นะครับ ถ้าพูดถึง ในการสร้างรายได้รายรับนะครับช่วงนี้ท่านจะเป็นผู้ที่กอบโกยเงินเข้ามามากมายนะครับโดยความเป็น The Magician ท่านจะหาเงินเก่งนะครับที่เกิดจากความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาการใช้คำพูดวาจาในช่วงนี้นะครับที่จะเป็นจุดเด่น ที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมาย ให้เกิดขึ้นกับ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับก็เรียกว่าท่านมีพลังมีอาวุธครบมือในการที่จะสะสม เรียกความสำเร็จเข้ามาแล้วก็ดึงดูดผลประโยชน์เข้ามามากมาย นะครับในเรือนที่สองในเรือนของกระดุมพระเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินผลประโยชน์ที่จะได้รับเข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่ท่านมีความสามารถศักยภาพสูงนะครับเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างเติบโตรุ่งเรืองนะครับและก็ สังคมก็เปิดโอกาสดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีการเพียรพยายามในการที่จะต่อสู้ในการที่สร้างโอกาสของความเจริญเติบโตนะครับแม้จะต้องใช้กลยุทธ์มากมายก็ตามนะครับที่จะอยู่ในแนวหน้าของสังคมนั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะ ฟันฝ่ากับปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีที่มาจากสังคมแล้วก็บริหารให้อยู่ในแนวหน้าของความเติบโตที่ท่านต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับแล้วก็เกิดความสำเร็จโอกาสของทางสังคมที่เปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้เจริญเติบโต The World นะครับความสำเร็จนั้นก็อยู่ในกำมือของท่าน โลกทั้งใบนี้อยู่ในกำมือนะครับท่านจะ กอบโกยผลประโยชน์มากมายนะครับ ที่กับความสำเร็จขยายอาณาเขตความเติบโตอย่างต่อเนื่องจากการได้รับพลังสนับสนุนนะครับจะเป็นบุคคลในครัวเรือนก็ตามนะครับจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่ประกอบสัมมาอาชีพก็ตามนะครับ หรือจะเป็นยวดยานยนต์ในการใช้ประกอบสัมมาอาชีพก็มีพลังสนับสนุนเกื้อกูลกับท่านให้มีพลังของความสำเร็จความเติบโตขยายอาณาเขตความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ความเป็นสัตว์แรงแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไปที่ขึ้นมาห้าใบแรกนี้ก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จรุ่งเรือง และก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นไพ่ใหญ่ทั้งหมดนะครับให้กับชาวราศีกุม ลัคนากุมนะครับที่ไพ่ติดต่อกันถึงห้าใบนะครับที่เป็นไพ่ใหญ่ ขึ้นมาและก็เป็นบ่งบอกถึงไพ่ดีๆทั้งนั้นนะครับในไพ่ที่เชิงความรู้ความสามารถศักยภาพการใช้ความทุ่มเทพยายามและก็ความสำเร็จความเติบโตที่ขยายความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องและก็สร้างความแข็งแกร่งมั่นคงให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เปิดไพ่มานะครับก็ไม่เคย มีในลักษณะนี้กับชาว พลังดวงใดนะครับที่มีไพ่ใหญ่ติดต่อกันถึงห้าใบนะครับทั้ง The Hermit ทั้ง The Magician ทั้งชา The Chariot นะครับแล้วก็ทั้ง The World แล้วก็ Strength นะครับ แต่สิ่งที่ยังเป็นอุปสรรคปัญหากับชาว ราศีกุมลัคนากุมนะครับก็คือ ปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังสร้างให้ชาวราศีกุมลัคนากุมรับมืออยู่นะครับที่เป็นอริศัตรูสำคัญอยู่แต่ก็ไม่ได้รามือสำหรับท่านเลยนะครับในการที่จะรับมือเพราะว่าท่านนั้นมีศักยภาพสูงด้วยความเป็น The Magician นะครับเป็นผู้ที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีอยู่เสมอนะครับที่ท่านมีทั้งภูมิความรู้ความสามารถมีทั้งอาวุธครบมือในการที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆบางทีก็รู้จักในการที่จะสร้างแนวทางสร้างกำแพงสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันไม่ให้ปัญหาต่างๆนั้นวกเวียนวนเข้ามาแม้จะไม่สามารถ กำจัดให้เสร็จสิ้นไปได้ก็ตามนะครับแต่ท่านก็รู้วิธีในการที่จะสร้าง แนวป้องกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดซ้ำรอยบ่อยๆหรือไม่ให้เกิดวกเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับก็เป็นการรับมือที่ดีแล้วก็สร้าง ความแข็งแรงแข็งแกร่งให้มั่นคงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ย่อท้อหวั่นไหวต่อสภาพใดสภาวะใดๆนะครับแม้จะมีเข้ามาและก็หนึ่งถ้วยนะครับ บ่งบอกถึงสภาวะของ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่จะมีเข้ามานะครับทางไพ่ The Magician ก็คือเรื่องของการเริ่มต้นเหมือนกันนะครับกับโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่สร้างความเจริญเติบโตนะครับแล้วก็หนึ่งถ้วยขึ้นมาในเรือนของเกี่ยวกับหุ้นส่วนด้วยบางทีบางคนก็จะมีช่วงนี้นะครับอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับที่มีการแตกแขนงแตกสาขาหรือมีการต่อยอดหรือแม้จะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจ ครั้งแรกก็ตามของการทำธุรกิจของบางท่านที่อาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ได้รับพลังดีๆนะครับให้ท่านไปสู่เส้นทางของการเริ่มต้นที่มีคุณภาพนะครับหรือบางคนก็ได้รับหุ้นส่วนที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนจากคนที่เป็นครอบครัวที่เป็นคู่รักคู่ครองก็ได้หรือเป็นญาติผู้หลักผู้ใหญ่ของ คู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนนะครับที่จะมาเป็นเส้นทางที่นำความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างสดใสให้เกิดขึ้นกับการเริ่มต้นนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับแล้วก็ป้ายใบต่อมานะครับ สองดาบนะครับ สภาวะของการตัดสินใจนะครับที่มีเกิดขึ้นหรืออีกความหมายหนึ่งนะครับในโลก ธุรกิจที่เกี่ยวกับข้องกับต่างไกลดินแดนไกลนะครับก็คือครอบจักรวาลนั่นเองนะครับใน โลกนี้นะครับก็คือธุรกิจต่างโลกสื่อสารธุรกิจต่างโลกโซเชียลนะครับก็เรียกว่าครอบคลุมทั่วประทั่วทั่วโลกทุกประเทศนั่นเองนะครับกับความกว้างขวางนี้ที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับเป็นความสำเร็จในการงานธุรกิจที่ดึงดูดผลรายรับรายได้เข้ามาในวันต่อวันเนื่องต่อต่อเนื่องอย่างรวดเร็วนะครับก็เรียกว่าสร้างความเติบโต ทุกๆประเทศในโลกนี้นะครับก็อยู่ในกำมือของท่านที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาเติมเต็ม The World อยู่ในกำมือนะครับธุรกิจที่กว้างขวางในโลกนี้ในปัจจุบันนี้นะครับธุรกิจโลกสื่อสารนั้นที่มีการพัฒนาเติบโตที่อยู่กับบ้านก็ตามนะครับที่จะทำให้เราสร้างรายได้รายรับอย่างมากมายมหาศาลที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับเงินตราต่างประเทศก็สามารถดึงดูดเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับเงินในประเทศก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งที่เราจะได้รับนะครับแล้วก็ไพ่ในเรือนที่ดีกว่าเดิม ด้วยนะครับในเรือนของสุภะและก็ไพ่ของชาวราศีกุมลัคนากุมเองโดยเฉพาะนะครับที่มาออกในเรือนของที่เก้านะครับซึ่งบ่งบอกถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งกับความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลเปล่งประกายรัศมีของการมีชื่อเสียงการได้รับความนิยมอะไรที่เคย drop เคย down ลงไปนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มแล้วก็เปล่งประกายรัศมีแห่งความเติบโตด้วยภูมิความรู้ด้วยความสามารถของท่านนะครับในการที่จะเป็นนักพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนะครับแม้อะไรจะเคยหย่อนยานหย่อนชื่อเสียงลงไปบ้างกาดการได้รับความนิยมอะไรไปบ้างนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มสู่ความสมดุลแล้วก็เปล่งประกายรัศมีเติบโตมากกว่าเดิมแล้วก็ส่งผลอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามานะครับเรียกว่าเป็น Infinity ไม่มีลิมิตจำกัดนะครับในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์กับความสำเร็จนั้นเข้ามาให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในบรรดาที่เปิดออกมาทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาแล้วตั้งก่อนหน้านี้นะครับสิบสองลัคนาราศีนะครับและก็นี่ก็เป็นลัคนาราศีที่สิบเอ็ดนะครับที่บ่งบอกถึงไพ่ใหญ่ ในจำนวนเก้าใบนะครับที่ออกมาถึงหกใบด้วยกันนะครับที่ไพ่ใหญ่ออกมาแล้วก็เป็นไพ่ดีๆด้วยทั้งหมด นะครับและก็ไม่มีไพ่อะไรที่เป็นไพ่ในทางลบออกมานะครับแม้จะเป็นในเรื่องของปัญหาเดิมๆในเรือนของอาริก็ตามนะครับแต่ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการยืนหยัดฝ่าฟันด้วยความอดทนด้วยการต่อสู้ที่ไม่หวั่นไหวนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นป้องกันและก็บริหารสู่ความเติบโตในทิศทางที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับที่ท่านมีความใส่ใจนะครับท่านรักนะครับในหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับมีฉันทะนะครับเป็นข้อแรกในหลักอิทธิบาทสี่นะครับที่รักพึงพอใจในอาชีพของท่านไม่ว่าอาชีพนั้นจะมีผลประโยชน์ตอบแทนมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติก็ตามในสายตาของผู้อื่นนะครับแต่ท่านก็รักในหน้าที่ในอาชีพของตัวเองและก็พร้อมที่จะดูแลพัฒนานะครับด้วยความเพียรด้วยความขยันด้วยความใส่ใจด้วยความคิดที่หลากหลายนะครับโดยมาหมั่นทดลองหมั่นเรียนรู้นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภนะครับที่จะมีเข้ามากับความสำเร็จ ในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจในเรือนของลาภะนะครับที่ ความเป็นราชาถือ พอไปครับในความเป็นอัศวินถือเหรียญนะครับที่ความสำเร็จนั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มาด้วยนะครับเพราะไพ่บ่งบอกถึงสภาวะของการลงทุนอะไรใหม่ๆทั้งหนึ่งถ้วยทั้ง The Magician นะครับก็เป็นโครงการอะไรใหม่ๆบางโครงการก็ในต่างประเทศในถิ่นแดนไกลนะครับที่ท่านเริ่มต้นทำธุรกิจนี้นะครับที่มีเงินเก็บออมสะสมนำมาใช้จ่ายในการลงทุนนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับหุ้นส่วนเข้ามาสนับสนุนแต่ท่านก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่ในสภาวะ การดูแลการงานธุรกิจของท่านอยู่นะครับแม้จะมีความสำเร็จเข้ามามั่นคง หลากหลายก็ตามนะครับแต่อาจจะกังวลบางทีก็เกี่ยวกับปัญหาเดิมๆหรือในเรื่องของการตัดสินใจบางครั้งบางโอกาสนะครับที่ทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นอาจจะมีการคิดพอสมควรนะครับแต่ว่าในสภาวะความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหาให้เกิดขึ้น กับชาวราศีกุมลัคนากุมเลยนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้เพียงแต่ท่านอาจจะกังวลกับสภาวะอะไรที่อาจจะมีเข้ามาเท่านั้นเองนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมากบคิดนะครับทุกอย่างนั้นเป็นไปตามระเบียบเรียบร้อยแบบแผนที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับสร้างพลังแห่งความสดใสนะครับเพราะว่าเรือนนี้เป็นเรือนของความวินาศด้วยนะครับแต่ว่าท่านคิดมากกังวลมากโดยที่ไม่มีอะไรมาเป็นชนวนไม่มีอะไรมาเป็นเหตุเพียงแต่ท่านนั้นอาจจะเกิดขึ้น สมอยู่ในใจของท่านเองก็ได้นะครับที่นำเรื่องโน้นเรื่องนี้มาคิดมา กังวลนะครับแล้วก็ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาได้ด้วยที่อาจจะเป็นเรียกว่าถ้าพลังไม่สดใสในการคิดในการไตร่ตรองแล้วก็อย่าทำให้เรานั้นไปบั่นทอนกับความสำเร็จความเจริญเติบโตได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะฉะนั้น ให้พึงพอใจในสภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับที่เกิดขึ้นเพราะอย่างไรก็ตามเส้นทางของความสำเร็จความเจริญเติบโตนั้นมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับที่จะมีความสมดุลนะครับที่ความเป็นหกเหรียญที่บ่งบอกนะครับที่ท่านรู้จักกระจายงานอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีตั้งไพ่ใบแรกนะครับที่ The Hermit ขึ้นมานะครับผู้ที่รอบรู้ผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องหรือคนที่มีแนวทางที่ดีที่สดใสที่ประสบความสำเร็จจะเป็นไอดอลให้กับท่านเป็นแนวทางที่ดีให้กับท่านให้ท่านเดินตามเดินรอยตามเดินตามรอยของท่านนะครับที่จะประสบเป้าหมายของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นหลักธรรมะนะครับเข้าเข้าเข้ามาช่วย เกื้อกูลให้ท่านนั้นรักษาจิตใจของท่านสภาวะอารมณ์ของท่านให้มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านบริหารการงานธุรกิจของท่านนั้นไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับขยายความเติบโตแม้จะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆก็ตามก็ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่จะเปล่งประกายรัศมีแห่งความเติบโตนะครับได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีเพราะท่านนั้นเป็นผู้ที่ทุ่มเท อยู่แล้วในความใส่ใจอยู่แล้วนะครับไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆก็ตามพร้อมที่จะฟันฝ่ากับทุกๆอุปสรรคปัญหานะครับพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่สร้างสรรค์ที่จะเข้ามาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาวราศีกุม ลัคนากุมในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงของการกอบโกยผลประโยชน์มากมายนะครับที่จะมีเข้ามาด้วยความเป็น The World นะครับด้วยความเป็น The Magician นะครับด้วยความเป็น Strength แข็งแรงแข็งแกร่งด้วยความเป็น The Star และก็หนึ่งถ้วยนะครับพลังแห่งความรักพลังแห่งความอบอ้อมอารีพลังแห่งมิตรไมตรีนะครับพลัง รู้สึกดีๆจากเพศตรงข้ามก็ตามนะครับที่จะมาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนก็ทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์เข้ามามากมายในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับโดยทั้งในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับที่มีความเติบโตขยายในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศทั่วโลกนี้นะครับท่านสามารถในการที่จะกวักเรียกเงินเข้ามาเติมเต็มได้มากมายนะครับแล้วก็ความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องในการที่จะเก็บกอบโกยผลประโยชน์นั้นนะครับ แล้วก็สร้างเส้นทางการเงินใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยอยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็พลังแห่งความรักพลังแห่งความ โอบอ้อมอารีพลังแห่งความเมตตาปราณีใจดีนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อกูลกับเงินก้อนใหญ่ๆนะครับเพราะไพ่หนึ่งถ้วยนี้ขึ้นมานะครับจากการเปิดไพ่มานะครับก็จะสังเกตจับไว้เป็นหลัก สำคัญสำคัญว่าถ้าของพลังดวงใดนะครับที่ไพ่หนึ่งถ้วยนี้ขึ้นมานะครับ จะมาจากพลังแห่งความรักความเมตตาความโอบอ้อมอารีไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับชู้สาวอย่างเดียวนะครับแต่อาจจะเป็นลักษณะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาใจดีกับผู้น้อยนะครับหรือเป็นลักษณะการเงินการทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับผู้น้อยให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่นะครับที่มอบสิ่งดีๆให้ต่างการเงินต่างทรัพย์สินเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือจะเป็นที่ดินอะไรก็ตามแต่หรือของที่มีมูลค่ามากมายนะครับที่มอบให้ด้วยพลังแห่งความพึงพอใจนะครับก็เข้ามาเติมเต็มให้ได้รับในทิศทางที่ดีนะครับในช่วงนี้หรือบางคนอาจจะได้รับ สิ่งที่ดีๆจากคนที่เป็นคู่รักคู่ครองหรือคนที่คบกันอยู่ก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มในเรื่องเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือเป็นของขวัญของกำนัลเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับรถอะไรได้ด้วยนะครับที่มาจากพลังของคู่รักคู่ครองหรือคนที่คบกันอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินของ ชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงนี้นะครับมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงกับรายได้รายรับผลประโยชน์ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินในประเทศเงินต่างประเทศก็ตามนะครับเส้นทางเก่าๆที่มั่นคงอยู่แล้วเส้นทางใหม่ๆนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้จะมีในภาวะของการใช้จ่ายนะครับ ที่ทำให้เสียความรู้สึกบ้างที่ยังมีอยู่กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับกับการใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เสียความรู้สึกนะครับยังเป็นอริศัตรูสำคัญอยู่กับท่านเช่นกันนะครับแต่ว่าท่านก็จะมีการสุขุมรอบคอบยิ่งขึ้นนะครับมีการไตร่ตรอง ใช้การพินิจยับยั้งชั่งใจไว้พอสมควรนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะซื้อจะจ่ายอะไรออกไปจะทำธุรกรรมอะไรทางการเงินที่ออกไปนั้นท่านจะมีการตัดสินใจพอสมควรนะครับใช้ด้วยความเป็น The Hermit นะครับความเป็นรักสันโดษนะครับความพึงพอใจในสภาวะที่เป็นอยู่มาคิดพิจารณาไตร่ตรองก็จะทำให้ท่านนั้นรักษา save เงินด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงแม้นจะเป็นผู้ที่ชอบใช้จ่ายเงินเยอะกับการซื้อของชิ้นใหญ่ๆสำคัญสำคัญของแพงๆของแบรนด์เนมก็ตามนะครับช่วงนี้ท่านก็จะมีการระมัดระวังรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อดูแลการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่านั่นเองนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับความรักความสัมพันธ์ บางท่านนะครับหรือโดยส่วนมากจะอยู่ในสภาวะของการเป็นรักสันโดษนะครับเป็นผู้ที่รักความเป็นวิเวกส่วนตัวนะครับอยากจะเก็บตัว ในทางธรรมะบ้างหรือเก็บตัวเงียบๆไม่ก็อยากจะเข้าสังคมสักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้สภาวะของความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะพบเจอยากนะครับก็เลยต้องอยู่แบบ โสดๆอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับหรือบางคนก็อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักทุ่มเทมาแล้วไม่สมหวังสมปรารถนาก็อาจจะกลับมาดูแลตัวเองด้วย หันใจไปในทางหลักธรรมะบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อเยียวยากายใจของตัวเองให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปจึงไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับส่วนบางคนนะครับหรือหลายๆคนในช่วงนี้นะครับจะมีพลังแห่งความเป็นออร่านะครับมีพลังแห่งดึงดูดด้วยความเป็น The Magician นะครับท่านจะมีพลังแรงกล้าในการที่จะดึงดูดทั้งเพศตรงข้ามและก็เพศเดียวกันนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันได้ด้วยเช่นกันที่จะมาสร้างโอกาสของการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาบางทีก็พบกันด้วยตัวเป็นๆนะครับหรือบางทีก็พบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ในถิ่นแดนไกลนะครับในถิ่นข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับมาทางอากาศนะครับวงจรมาพบเจอกันที่จะได้ผูกสมัครสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันและก็รักความรักความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาเติบโตไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้ด้วยนะครับแม้นท่านจะไม่มีความพยายามสำเร็จด้วยตัวเองก็ตามแม้จะพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จด้วยตนเองนะครับแต่บางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเห็นดีเห็นงามนะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านนั้นสู่ความสำเร็จสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่สู่เป็นเส้น เก่งตองใบหยกกันได้ด้วยเช่นกันที่จะเกิดขึ้นกับความรักดีๆสำหรับบางท่านที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับเป็นรักที่มี ได้รับการดูแลแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่รู้ความที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินอย่างสดใสในความผูกพันนะครับที่มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีการเติมเต็มอะไรที่เป็นของขวัญของกำนันใหม่ๆความรู้สึกดีๆใหม่ๆก็มาเติมเต็มแม้จะมีสภาวะปัญหาอะไรเข้ามากระทบกระทั่งให้คิดมากก็ตามนะครับให้เจอกับสภาวะกระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์ก็ตามแต่ท่านก็พร้อมที่จะเป็นความรักที่ดีๆที่จะดูแลนะครับด้วยความใส่ใจ ด้วยความ มี เสน่หามีความโรแมนติกซึ่งกันและกันด้วย เติมคำพูดคำจาที่ดีๆการปฏิบัติที่มีความรู้สึกที่ดีๆเข้ามาเยียวยานะครับก็ทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นที่ได้ผลได้รับผลกระทบในความผูกพันก็ตามก็จะมีความมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงเดินหน้าเติบโตต่อไปอย่างสดใสนะครับส่วนที่ไม่มีปัญหาอะไรความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลนะครับออมชอมซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับก็ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอย่างอบอุ่นเติบโตต่อไปนะครับบางคู่ในช่วงนี้นะครับก็จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวอะไรกันนะครับเป็นการทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาสร้างสรรค์นะครับกระชับความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสของการเดินทางไปเที่ยวในประเทศบางคนก็ไปถึงต่างแดนต่างประเทศนะครับกับคนที่มีฐานะดีนะครับที่ไปกระชับความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็สู่เส้นทางของการเติมเต็มพลังแห่งความรักความอบอุ่นที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็คือโดยภาพรวมๆของผู้ที่เกิดในราศีกุมลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะครับมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็มีความรักที่อบอุ่นมีครอบครัวที่มั่นคงยั่งยืนด้วยความเติบโตนะครับขอบคุณครับ